สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค Club Selection ประจำวันจันทร์นะครับ ผมเนี่ยจะเปิดแพ็คแมนซิตี้แล้วก็เชลซีนะ เพราะว่าผมมีอยู่ 600 ทอง อันนี้ 300 แรกนะครับ อีก 300 หลังผมจะเล่นอีเวนต์ matchday เอานะ มาเริ่มที่ 300 แรกเลย กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่ผมอยากได้จะมีซินเชนโกและแบร์นาโดซินวานะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผมมีหมดแล้วนะ นี่ฮะ ก็กดย้ำๆไปที่ 2 คนนี้ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะ แล้วก็เปิดไป มาครับตัวแรกว่าจะเป็นใครนะ มาดูกันว่าจะเป็นใคร แน่นอนครับเป็นอังกฤษอยู่แล้วนะ เตะบอลมาแล้วครับ เบอร์ 20 ครับ แบร์นาโดซินวาจริงๆด้วยครับ แจ๋วเลย ผมยังไม่มีนะ ครับ มาแล้วตัวที่ 1 นะ อีก 1 ตัวก็คือซินเชนโกนะครับ ขออย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ กดย้ำๆไปที่ซินเชนโก เอาครับ เปิดไปครับ โอเล็กซัน ซินเชนโกจะมาไหม เบอร์ 2 ครับ เป็นคายวอลเกอร์นะ ไม่ใช่นะครับ ซ้ำนะครับ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีก 1 แพ็คนะครับ เน็กไป มา 1 แพ็คสุดท้ายสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ กดที่ซินเชนโกดูค่าพลัง ไป 100 สุดท้ายของแมนซิตี้ครับ มา ซินเชนโกมา เบอร์ 11 นะ เตะบอลมาแล้วด้วยเท้าซ้ายครับ เบอร์ 11 จริงด้วยครับ โอเล็กซาน ซินเชนโกครับ สุดยอด <laughs> ได้แล้ว ได้สักทีนะคนนี้ หายากมากเพราะว่ามาไม่ค่อยบ่อยนะครับ มาแพ็ก2แพ็กเอง ซินเชนโกแบ็กซ้ายนะ มาเรามาอัพแบร์นาโดซินวากัน ก็คนนี้เป็นปีกขวานะครับ ส่วนมากก็จะสลับกันเล่นกับริยัดมาเลสนะครับ คนนี้ในชีวิตจริงนะ มาเมื่อตันแล้วก็อยู่ที่ 96 มาอัพซินเชนโกต่อครับ ซินเชนโกเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักเลย เพราะว่าเมนดี้เจ็บบ่อยแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คนนี้ก็ ยูเครน เป็นนักเตะยูเครนนะ ค่าพลังก็ไม่สูงหรอกนะครับ อยู่ที่ 93 เท่านั้นเอง แต่ก็เล่นดีนะซินเชนโกเล่นดีในชีวิตจริง มาจัดเข้าทีมครับ แทนตัวเก่าที่เป็น base player แล้วก็แบร์นาโดซินวาก็แทน base player เหมือนกัน เรามาดูว่าเขาเนี่ยเล่น CMF ได้เท่าไหร่ ได้ 94 นะครับ CMF 94 เลย และกลางรุก 95 ครับ ปีกขวา 96 นะ โอเค สวยนะครับ เหลือแอเดอร์สันคนเดียวนะ ที่ยังเป็น base player อยู่ ต้องตามล่ากันต่อไปครับสำหรับ full team แมนเชสเตอร์ซิตี้เรามาดูครับพลังซินเชนโกตามนี้เลยครับ low pass low pass 90 91 ปั่น 90 นะ speed ไม่เร็วนะครับ แล้วก็เกมรับก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าไม่มากครับ ต่อไปมาดูแบร์นาโดซินวาครับ นี่ครับ ball control dribbling 99 tight possession 97 ถนัดการเลี้ยงบอลนะ lofted pass 91 ปั่น 87 ครับ แล้วก็ balance กับ stamina 98 และ 94 นะ ถือว่าเป็นปีกที่มีความอึด มีจุดเด่นที่ตรงนี้แหละครับ skill ก็เยอะแยะและเป็น Creative Playmaker นะ ต่อไปครับเรามาเปิดเชลซี ตัวที่ผมอยากได้จะมีกองเต้และเมสันเมาส์นะครับ และขออย่าซ้ำนะครับแพ็กนี้ แพ็กเมื่อกี้ก็ได้ตามหวังไปแล้วนะ คนแรกครับจะเป็นใคร เบอร์ 5 ครับจอร์จินโญ่ครับคนนี้ ผมได้มาบ่อยแล้วนะ feature ได้มาทุกเวอร์ชั่นเลยที่เปิดเชลซีเนี่ย ออกบ่อยมากนะจอร์จินโญ่นะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้โหดสุดแล้ว มาคนที่ 2 ครับ คนที่ 2 อยากได้กองเต้นะ นี่ครับกองเต้ อยากได้เมาส์ด้วยนะครับ เพราะว่าค่าพลังมันสูงที่สุดในแพ็กนี้นะ 98 เลย แล้วผมจะเอาเข้าทีมหลักผมด้วย เพราะว่าค่าพลังมันเยอะดี ไป ต่อมาครับ เบอร์ 19 ใช่ไหม ใช่แหละ เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ครับ yes สุดยอดครับ ดาวรุ่งจากเชลซี เมสันเมาส์ นี่ สุดยอด ค่าพลังสูงมากคนนี้ และคนสุดท้ายครับ อยากได้กองเต้ ขอกองเต้นะ เพราะว่าแพ็กก่อนก็ไม่ได้นะ UCL ก็ไม่ได้ Club Selection เชลซีตอนนั้นก็ไม่ได้นะ มา ค่าพลัง 99 5 ค่าพลังสุดท้าย กองเต้มา เอาละครับ ผิวสีครับ เบอร์ 7 เรียบร้อยครับ เอ็นโกโลกองเต้ เยี่ยมครับ เยี่ยมมาก วันนี้สมหวังมากแพ็กก่อนนี่ fail ไปเลย แพ็กนี้สมหวัง อยากได้ตัวไหนก็ได้นะครับ ดวงดีมาก มาเรามาอัพเมสันเมาส์ เมสันเมาส์เลเวลอยู่ที่ 38 นะครับ ใช้การ์ด train ประมาณ 20,000ขออภัยครับ 210,000 นะ 214,000 ประมาณนี้ครับ เมสันเมาส์สุดติ่งกระดิ่งแมวนะ ค่าพลังเยอะสุด 38 ครับ ตันแล้ว สุดยอดเมสันเมาส์มาดูค่าพลังครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งนะ นี่ครับ 90 ขึ้นไป เยอะมากดู ดูครับ ปั่น 94 นะ speed ต้น 95 โอ้โห kicking power ดูดิ stamina นะครับ สุดยอด เอาเข้าทีมหลักเลย แทนฟันบาเทนเลย 4992 ครับ ใกล้ 5,000 แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ